จะเป็นยังไงเมื่อเพื่อนชวนไปเล่น Sports Park ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่วงเล็บในวัยเลขสามพิกัดอยู่ตรงเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะหรือว่าเซ็นทรัลเฟสนั่นแหละใครสนใจก็เราแปะราคาไว้ให้นะคะอย่างเดียวที่ต้องเตรียมเลยก็คือร่างกายนะคะ
วง พิ ใคร อย่าง
หลังจากจ่ายเงินก็จะได้ถุงเท้ามาค่ะ เขาจะบังคับให้ใช้เฉพาะถุงเท้าของเขานะ เพราะว่าเขาจะมีที่กันลื่นตรงนี้จะเป็นล็อกเกอร์ฝากกระเป๋านะคะ
ตรง
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพื่อนเราก็
เพื่อน
warm รอแล้วค่ะ จะบอกว่าถ้าใครมาเนี่ยแนะนำให้มากับเพื่อนหลายๆคนนะคะ จริงๆถ้ามาคู่เนี่ยราคาจะดีกว่า เขาจะมีโซนให้เล่น
เขา
สามสิบ กว่าโซนเลยค่ะ ถ้าอยากเล่นมันๆเนี่ยไม่แนะนำให้พกมือถือนะ แต่ว่าอันนี้เราอยากมาถ่ายเพื่อนมากกว่าสำหรับการเล่นครั้งแรกนะคะ
สำ
แนะนำว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็พอนะทุกคนอย่างเราเนี่ยเล่นไป
อย่าง
สี่สิบ นาทีก็คือเดี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือแนะนำให้ใส่กางเกงขายาวค่ะ เพราะว่าเขามีสไลเดอร์ด้วยนะ เล่นสไลเดอร์ขาจะได้ไม่เป็นแผลโซนนี้จะเป็นโซนสำหรับคนที่ชอบความสูงนะคะ
โซน
เพื่อนดิฉันไม่สู้แล้วหนึ่งแกมันน่ากลัวมากฉันที่แบบว่าไม่ได้กลัวความสูงอะไรมากมาย แต่คือเล่นละขาสั่นจ้ะแม่ของจริงมันสูงมากนะทุกคน
ของ
แล้วบางอันก็ไม่มีที่ให้จับด้วยดิฉันจะเดินยังไงเอ้าอะไรที่เห็นว่าเหมือนง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ
อะไร
ใครจะมาเนี่ยก็วอร์มแข้งวอร์มวอร์มขาวอร์มพอลิ้นพันกันเป็นว่าอีกวันหนึ่งก็คือแข้งขาร้าวรานมากนะคะนึกว่ามาฝึกทหารหรือเปล่างงแทมโพลีนคือใหญ่มากเล่นจนรู้สึกว่าตัวเองจะกลายเป็นทิกเกอร์แล้วอะณนาทีนี้คำว่าเพื่อนไม่มีอยู่ในหัวนะคะฟาดได้ฟาดเย่เตือนนะคะไอทะเลโฟมอันเนี้ยกระโดดลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้นะคะ
เอา โซน คำ
ขึ้นยากมากดูสภาพโอ้โหอืดไม่ไหวส่วนอันนี้เห็นในคลิปต่างชาติมาเยอะนะคะ
ส่วน
ได้เล่นสักทีแกมันต้องดีดตัวสูงมากเพื่อนดิฉันก็คือไม่โดดละค่ะ พอโดดแล้วเป็นไง <laughs> เป็นงี้นี่เขาเปิดทุกวันนะคะ
ที่นี่
เด็กเล็กก็สามารถเล่นได้นะใครสาย
ใคร
activity แนะนำเลย